เห็ดหลงฤดูออกอีกแล้วพี่น้อง เห็ดยูคา เห็ดหอยน้อยใหญ่ก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ เอาไปก้อย เห็ดยูคา ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง ได้เห็ดใส่ตาดอกแรกแหกหมานกับตาใหม่ๆ ตอนนี้ก็เป็นเดือนพฤศจิกาใกล้สิสิ้นแล้วพี่น้อง ยายก็สิพามาเบิ่งเห็ด เห็ดเดือนพฤศจิกา โอ้ เห็นแล้วดอกหนึ่ง เห็ดยูคา ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง ได้เห็ดใส่ตาดอกแรกแหกหมานกับตาใหม่ๆ ดอกนี่ เห็ดยูคาหลงฤดู โอ้ย ดอกนี้เฒ่าซ้ำ เห็ดพี่น้อง เห็ดเฒ่า มาบ่ทันยาย ข้าไปธุระอยู่เป็น 2 อาทิตย์ เทิงมันเป็นหนาวๆ ยายก็เลยบ่ค่อยมาส่องเบิ่ง สีฮ้อนๆ เอาๆ มาส่องเบิ่งแล้วแม่นเฒ่าเบิดซ้ำ สองสามดอก เฒ่าเฒ่า มีแต่เห็ดเฒ่าเฒ่า เห็ดเฒ่าเบิดพี่น้อง นี่นะ โอ้ย เฒ่าเฒ่า นี่ไง ไปดอกเฒ่าๆ บ่ได้ซ้ำ เห็ดยูคาออกเดือนพฤศจิกา เกือบเฒ่าสองดอกนี่ เดือนพฤศจิกาใกล้สิเบิดแล้วล่ะพี่น้อง เห็ดยูคาเราออก มันเพราะว่าตอนนี้มันกำลังฮ้อนกำลังเอา คูนายาย ไถหมักเฟืองไว้ว่าสิหว่านนาปัง ถ้าฝนบ่ตกกะบ่ค่อยออกดอก เห็ดก็ได้ อันนี้ยายมาหาเล็มเบิ่งว่ามันดินมันซุ่ม เลาะน้ำมันมีน้ำ นายายมีน้ำก็เลยมาเบิ่งเห็ด ก็ได้สี่ห้าดอกพี่น้อง บ่ได้หลาย มาหาส่องเบิ่งอีกจั่งสิได้บ่ ตื่มกัน โอ้ย เห็ดยูคา มันเป็นหน้าตาจังซี่เนาะ หม่องนี้มีสามดอก ออกนำดินซุ่มๆ โอ้ย เฒ่าเบิด มาบ่ทันละ เห็ดหลงฤดูออกอีกแล้วพี่น้อง เห็ดยูคา ก็คือสิได้เท่านี้ล่ะ เห็ดก็บ่หลาย เห็ดน้อยๆ ออกอันบ่กี่ดอก เพราะว่ามันก็บ่เป็นฤดูของเห็ดอันนี้ มันนี่มันนายายมันมีน้ำ มันก็เลยออกอยู่เรื่อยๆ พอได้เก็บอยู่เรื่อยๆ ยายมาส่องเบิ่งเห็ดก็ได้เท่านี้เด้อ สิได้เทเลือกเอาปลาออก ปลาก็บ่ค่อยหลายดอก โอ้ มีงู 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 มีงูด้วย อุ้ย สิได้เทเลือกเอาปลาออก ปลาก็บ่ค่อยหลายดอก โอ้ มีงู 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 มีงูด้วย อุ้ย ปล่อยลงนา นาหม่องมีข้าว อันนี้ก็สิมาเลือกหอยหน่วยใหญ่ๆ ออก เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆ มาไว้ต้มก้อย โอ้ย ว้าย บ่ค่อยมีหอยหน่วยใหญ่ปานใด มื้อนี้ เพื่อนี่ก็ให้ไปปล่อย ได้ส่ำนี่ละหอยหน่วยใหญ่ หน่วยน้อยๆ นี่ก็สิเอาไปปล่อย